สวัสดีครับมาพบช่อง Job On The Road นะครับ ครับวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นจากการทำงานนะครับเราก็มาอยู่กันในชุดของ ลาล่ามูฟ และ LINEMAN ต่อเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2563 นะครับก็ยังอยู่ในช่วงมาตรการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 อยู่นะครับและก็ยังคงอยู่ในช่วงของการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับก็ทำให้งานนี้นะครับก็ ทุกๆคนกักตัวอยู่กับบ้านนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูงานกันว่าผมจะได้ไปที่ไหนกันบ้างครับแล้วก็ใช้เวลากี่ชั่วโมงแล้วก็ จะได้ยอดเท่าไหร่จากการทำงานสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำงานกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์แรกนะครับก็เป็นร้านบ้านอามายานะครับอยู่ ในซอยวัดบัวขวัญนะครับ ก็ จากนี้ไปนะครับเราจะส่งกันให้ลูกค้ากันที่หมู่บ้านทาวน์เอ็กประชาชื่นนะครับจากนี้ไปนะครับก็ประมาณ 1.4 กิโลเมตรนะครับก็งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด69 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกไปส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ยังไม่จ่ายไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ให้มาครับ
โอเคเข้ามา
ครับ 250
ต้องรีบสั่งกัน เดี๋ยวพอเที่ยงเที่ยงแล้วคน250ใช่ไหมคะอันนี้270นะคะให้เกิน
ครับผม ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็งานนี้นะครับเราได้ค่าส่งไป69 บาทครับก็ลูกค้าใจดีครับก็ได้ทิปมา20 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาบวกลบกันท้ายคลิปนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
163ครับ สักครู่ครับ63 โอเคครับเราก็ได้งานที่2ต่อเนื่องแล้วครับก็งานนี้นะครับจากบางเขนนะครับไปแถวดินแดงรัชดานะครับก็งานนี้ครับระยะทางประมาณ16 กิโลเมตรนะครับ ก็เราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด163 บาทนะครับงานนี้ได้เป็นเงินสดนะครับไม่ได้เป็นเครดิตนะก็เราก็เก็บตังค์เข้ากระเป๋าไปเลยนะครับงานนี้นะครับ163 บาทครับ ก็โอเคครับตอนนี้นะครับพร้อมแล้วเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ
อันนี้เขาจ่ายเงินมาหรือยังคะ
จ่ายมาแล้วครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก ซอยวัดบัวขวัญนะครับ เราก็มาถึงกันที่ ห้วยขวางรัชดานะครับ งานนี้นะครับเราได้ไป163 บาทนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามารองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานอีกหนึ่งงานแล้วนะครับ ก็งานนี้นะครับเรามารับ อาหาร ขนมนะครับ ร้านบ้านครูสมปองขนมไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดส่งกันให้ลูกค้ากันที่ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ เป็นบริษัทนะครับ Honda V Group นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สินค้าพร้อมนะครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับ
165ครับ ครับ65โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากร้านบ้านครูสมปองขนมไทยนะครับ มาส่งกันให้ที่ซอยแจ้งวัฒนะ42นะครับ ก็เป็นศูนย์ Honda นะครับเดี๋ยวเรามารองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็งานนี้นะครับก็เป็นงานขนส่งสินค้าครับจากนิชดาวิลล่ามาร์เก็ตนะครับ เราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ ซอยหมู่บ้านเมืองทองธานีโครงการ3นะครับ จากนี้ไปนะครับก็ประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป 63 บาท 49 สตางค์นะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับ เราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ ต้องครับ ลูกค้ารับนี้ก่อนครับอันนี้หน่อย ครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ เราก็ได้ออเดอร์เป็นงานที่5นะครับ งานนี้นะครับเรามารับสินค้าเป็นฟูกุมัทฉะชั้น G นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับ ก็จากเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะไปบ้านลูกค้านะครับ ก็ระยะทาง 950 เมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป 55 บาทนะครับ ก็ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ครับสินค้าพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราออกส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ 310 บาทครับ
แบงค์พันมีทอนไหมคะ
ได้ครับคุณลูกค้ามีเหรียญ10ไหมครับ
มีค่ะ
โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็งานนี้นะครับมาระยะทางใกล้ๆนะครับไม่ถึง1กิโลเมตรนะครับก็ได้ค่าขนส่งไป55 บาทนะครับตอนนี้นะครับ เราได้อีก1ออเดอร์แล้วครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ที่ร้านหมูปิ้งบิ๊กซีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์เป็นออเดอร์ที่6นะครับงานนี้นะครับมารับหมูปิ้ง วิมลมณีนะครับที่บิ๊กซีเอ็กต้าสาขาปากเกร็ดนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ วัดหงส์ทองครับซอยวัดกู้นะครับ ระยะทางจากที่นี่ไปนะครับก็ประมาณ 6.2 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป105 บาทนะครับตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ คุณตังเมนะครับ82 บาทครับ ทอน19 80 20 19 82 18 6 7 8ครับส่งครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็งานนี้นะครับจากหมูปิ้ง มณีวันบิ๊กซีนะครับเรามาส่งกันที่ซอยวัดหงส์ วัดในปากทางวัดกู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ออเดอร์เป็นออเดอร์ที่7แล้วนะครับเรามารับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เรามารับอาหารนะครับสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับกันที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับเดี๋ยวเราจะจัดส่งกันให้ลูกค้ากันที่ ซอยวัดกู้นนทบุรี2นะครับก็จากนี้ก็ประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับ ค่าขนส่งในงานนี้นะครับเราก็ได้ไป69 บาทนะครับตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ ไลน์แมนครับ205 บาทครับ
มีทอน300ไหม
มีครับมีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ทอน300ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งออเดอร์แล้วนะครับ ก็จากร้านสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับมาส่งกันที่ซอย หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับวัดกู้นะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับก็เป็นออเดอร์ที่8นะครับงานนี้นะครับเรามารับ อู๊ดข้าวมันไก่ตอนนะครับสาขาหมู่บ้านลานทองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ที่ ซอย แจ้งวัฒนะ17นะครับจากนี้ไปก็ประมาณ 4.2 กิโลเมตรนะครับงานนี้ครับเราได้ค่าขนส่งไป91 บาทนะครับก็ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราออกไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ อ๋อ สวัสดีดายังฮัลโหลได้ยินไหมครับผม โอเค มาถึงข้างหน้าแล้วครับผม140ครับ
พอดีผมก็ดูในแอปอยู่ครับแต่มันไม่ขึ้นไง
มันไม่ขึ้นใช่ไหมใช่ช่วงนี้เมื่อเช้า
ผมก็เลยไม่ได้ลง
ก็ล่ม
ต้องตังรอเลย
ไม่เป็นไรครับ ของลูกค้า60ครับ
อืม ผมวิ่งไม่ถึงร้านอาหารเลยผมก็เลย ไอ้นี่
อ๋อ
ลงมากด
ช่วงนี้แอปหน่อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเราก็โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานนี้นะครับก็ได้ค่าขนส่งไป91 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเราก็ได้งานต่อเนื่องเป็นงานที่9นะครับก็ งานนี้นะครับเรามารับสินค้าเป็นวราพรซาลาเปานะครับสาขาเมืองทองธานีนะครับก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่หมู่บ้านพาริโอแจ้งวัฒนะนะครับก็ งานนี้ก็ประมาณ700 เมตรนะครับก็งานนี้นะครับใกล้ๆนะครับก็ได้ค่าขนส่งไป55 บาทนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามารอสินค้าให้ลูกค้ากันสักครู่ครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้สินค้าของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราออกไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับตัวเล็ก <laughs> คุณลูกค้ากดให้ผมก่อนนะครับในแอปคุณลูกค้า ผมให้อันนี้ครับถืออันนี้เบาๆลูกอ่ะ ดีๆนะครับ อันนี้ให้แม่ถือเดี๋ยวจะหกนะ ขอบคุณครับเก่งมากเลย โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ งานนี้ครับก็เป็นงานสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราไปสรุปยอดกันครับ โอเคครับเราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับเราก็จะมาสรุปยอดการวิ่งงานนะครับประจำวันที่31มีนาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ ก็งานแรกนะครับเริ่มต้นกันเวลาตอน 9:57 น.นะครับ จากตลาดบางเขนนะครับ จากบางเขนนะครับไปบางตลาดนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป69 บาทนะครับ69 งานต่อมาครับ งานนี้นะครับบางเขนไปห้วยขวางครับเป็นงาน ไลน์แมนนะครับ จากบางเขนนะครับไปเขตห้วยขวางนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป163บาทนะครับ บวก163ครับ โอเคไปต่อเลยครับ ต่อมานะครับ งานต่อมาก็คือจากบางตลาดไปคลองเกลือนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป113บาทครับ113บวก โอเคมีงานโดดไปตัวนึงนะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาให้ดูอีกทีนะครับก็งานตัวนี้นะครับบางตลาดอยู่บางตลาดนะครับก็ได้เวลาประมาณเที่ยง40นาทีนะครับก็ได้ค่าขนส่งไป55บาทครับ ต่อมาครับ ปากเกร็ดบางพูนะครับได้ งานประมาณ บ่ายโมง17 นาทีนะครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป105บาทครับ บวก โอเค แล้วก็อีกหนึ่งงานครับจากบางพูดมาบางพูดนะครับก็ใกล้ๆนะครับงานนี้นะครับเรา ได้งานประมาณบ่ายโมง48นาทีนะครับค่าขนส่งงานนี้นะครับเราได้ไป69บาทครับบวก69นะครับ งานต่อมานะครับได้ตอนบ่าย2โมง40บ่าย2โมง15นาทีนะครับจาก บางพูดนะครับไปบางตลาดนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป91บาทนะครับบวก โอเคแล้วงานต่อมาครับ งานนี้นะครับเราได้งานตอนบ่ายโมง40บ่าย2โมง37นาทีนะครับบางพูดนะครับวันนี้งานนี้เป็น งานลูกค้าสั่ง รายการนะ ลูกค้าจะสั่ง ซื้อของครับแต่ว่าลูกค้ากดมาอีกรายการครับทำให้ยอด ไม่สามารถที่จะ งานนี้นะครับลูกค้ายกเลิกนะครับเพราะว่าลูกค้ากดงานไม่ตรงกับที่จะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ งานนี้นะครับ เราได้เงินได้งานนี้นะครับเราได้ตอนบ่าย2โมง37นาทีนะครับบางพูดนะครับแต่ว่า ลูกค้า ติดต่อลูกค้าแล้วเนื่องจากลูกค้ากด การสั่งซื้อผิดนะครับก็ต้องเลยยกเลิกไปนะครับ ต่อมาครับคลองเกลือครับอันนี้เป็นออเดอร์ น่าจะออเดอร์หลอกนะครับเป็น คือเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าม ต่อมานะครับเราได้งานจาก คลองเกลือไปคลองเกลือนะครับงานนี้นะครับเราได้ขนส่ง งานต่อไปนะครับเราได้งานจาก ครับแล้วเราก็ได้อีกหนึ่งงานนะครับตอนบ่าย2โมง56นาทีนะครับคลองเกลือไปคลองเกลือครับงานนี้ครับเราได้ค่าขนส่ง55บาทครับ บวก แล้วก็อีกหนึ่งงานที่อยู่ข้างล่างนะครับ วันที่31นะ อันนี้ครับ งานนี้นะครับเป็นงานส่งของนะครับจากคลองเกลือไปคลองเกลือนะครับ เราได้งานตอนเที่ยง6 นาทีนะครับ ก็ได้ค่าขนส่งไป63 บาทนะครับ จุด49 สตางค์นะครับ ก็ทั้งหมดวันนี้นะครับ ตั้งแต่9โมง ตั้งแต่9โมง57 นาที วันนี้นะครับตั้งแต่9โมง ประมาณตีสัก10 โมงนะครับ10 10 11 12 13 14 15ก็วันนี้นะครับตั้งแต่9ก็วันนี้ครับตั้งแต่10 โมงครับจนถึงเวลา เกือบบ่าย 3 โมงนะครับก็ประมาณ5 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ เราก็ได้ยอดอยู่ที่ ยังไม่หักลบนะครับ783 บาทจุด49 สตางค์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลบกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปนะครับ ลบ18นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็กดเข้าไปครับ เราก็จะได้ยอดเหลือที่เราได้จริงๆนะครับวันนี้นะครับ สำหรับ5 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ไป642 บาทนะครับ ก็โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาสรุปยอดให้ฟังทุกๆคลิปนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ